วิชาการเก็บหุ้นเข้าพอร์ตนะครับ คุณรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้คนที่มาเล่นหุ้น บางคนประสบความสำเร็จ บางคนไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนหนึ่งมันมาจากการที่สมมุติว่าถ้าคุณเรียนจบแล้วทำงานนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดสดใสมากนะครับ คุณก็เรียนจบคุณศึกษาหุ้นมาอย่างดี คุณคิดว่าโหแนวโน้มของเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยคงจะวิ่งไปอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ แต่ทันทีที่คุณเริ่มเอาเงินของคุณเนี่ยมาลงหุ้นปีที่ 1 ผ่านไป ปีที่ 2 ผ่านไป ปีที่ 3 ตลาดน้ำแรงเกิดต้มยำกุ้ง เพิ่งจะฉุดหัวขึ้นมานิดนึง เจอซับไพรม์ซัดเข้าไปอีก คุณก็คงจะเห็นแล้วว่าเงินเก็บของคุณมันหายไปกว่า 80% คุณก็คงจะคิดว่าเนี่ยแหละ หุ้นคงไม่เหมาะกับคุณ แต่คนอีกคนนึงนะครับ จังหวะชีวิตเขาเรียนจบมาตอนนี้พอดีนะเขาเริ่มทำงานเก็บเงิน 5 ปีแรกของการเก็บเงิน เขามองเห็นตลาดหุ้นว่า โอ้โห หุ้นกิจการดีๆ มันมีแต่ตัวถูกๆทั้งนั้นเลย เขาก็แบ่งเงินเดือนของเขาเนี่ยมาซื้อหุ้นเก็บนะครับ ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่เขาเก็บ เขาไม่มีกำไรเลย แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เขายังเก็บต่อไป เพราะว่าต้นทุนของเขามันไม่ได้ลดลงไป แถมระหว่างทางเขาอาจจะได้ปันผลด้วย ทีนี้ระยะเวลาผ่านไป 20 ปีนะครับ พอร์ตของเขาเติบโตเกิน 10 เท่า บางคนอาจจะโตไปถึง 50 เท่าหรือ 100 เท่าเลยก็ได้ ถ้าเขาใช้เงินปันผลมาซื้อเพิ่มเรื่อยๆ คุณเห็นไหมว่าจังหวะชีวิตคนอ่ะมันมีผลแน่นอนนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราเป็นมือใหม่อยากศึกษาการลงทุนในหุ้นเราจะทำยังไงนะครับ เราก็ต้องมาใช้เส้นค่าเฉลี่ย อันนี้คือเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันนะครับ ดูในกราฟเดือนนะครับ ถ้าเป็นหุ้น ถ้าเป็นสินทรัพย์อื่นอาจจะดูในกราฟวีคก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะดูในกราฟเดือน หมายความว่าถ้าราคาวิ่งอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย ก็คือช่วงนี้เนี่ย เราจะไม่ซื้อหุ้นนะครับ เราจะเก็บเงินไว้ในบัญชีธนาคาร เราจะเก็บเงินไว้ หรือเราจะเอาไปลงทุนพวกอสังหาก่อนก็ได้นะครับ แต่ทันทีที่ตลาดเกิดวิกฤตนะครับ ราคาวิ่งลงมาอยู่ใต้เส้นสีเหลืองแล้วเนี่ยนะ ซึ่งมันไม่ได้เกิดบ่อยนะครับ 30 ปีตลาดหุ้นไทยเกิดแค่ 3 ครั้งเอง หมายความว่ามันมีบางคนนะครับที่เขาซื้อตลอดชีวิตการทำงานของเขาอ่ะ เขาซื้อหุ้นแค่ 3 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ช่วงโควิด หมายความว่าช่วงที่ตลาดมันไม่ลงเนี่ยเขาก็จะเอาปันผลเนี่ยเอาไปลงทุนอย่างอื่น หรืออาจจะเก็บเงินสดไว้ในบัญชี แต่เมื่อไหร่ที่ตลาดดัมเนี่ยเขาจะเริ่มทยอยเอาเงิน เข้ามาซื้อแล้วนะครับ จุดนี้แหละที่ทำให้ นักเทรดหน้าใหม่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าคนที่เอาเงินมาลงทุนในหุ้นเนี่ยทุกคนล้วนที่จะอยากรวยทันทีนะครับ อยากซื้อวันนี้แล้วเดือนหน้ารวยเลย อยากซื้อวันนี้แล้วปีหน้ารวยเลย มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันมีระยะทางของมัน มันมีไซเคิลของมัน กว่าที่ ตลาดหุ้นเนี่ยส่วนมากมันเป็นกิจการนะ กว่าที่กิจการหนึ่งมันจะขยายตัว กว่าจะขยายสาขาออกไปทั่วประเทศเนี่ย มันใช้เวลาเซตตัวเซตระบบนะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลากับมันอย่างน้อย 5 ปีถึง 10 ปี มันถึงจะเห็นผลนะครับ